ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะไปตรงนี้แป๊บนึงอะไปตรงนี้แป๊บนึงได้ป่ะฮะ
ครับ
โอเคครับ อ๋อเปิดด้วย
อ๋อเดี๋ยวผมฮะ ตรงไปเลยใช่ไหมครับ
โอเคโอเค
โอเคครับ
อืม น้องอ่ะไปหาที่แบบ จุกรุกจุกรุก
รู้แล้วรู้แล้วเลย
รู้ได้ไงจุกรุก
ก็จะกรู
<laughs> เฮ้ยเก่งมากเก่งมากเออขับแท็กซี่มากี่ปีแล้ววะ
อ๋อ5 ปีครับผม
เฮ้ยไม่กดมิเตอร์ล่ะไม่กดมิเตอร์กดดิ
ก็
เออ
ก็ เริ่ม57 บาทแล้วกันนะครับ
โอ้โห
มิเตอร์เสียครับมิเตอร์เสีย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
ครับครับ
มันขับนิ่มดีนี่หว่า
อืมครับ
เออ
ไม่เร็วนะ
อ่ามา
ช้าๆนะ
เอาขอแอร์นิดนึงแอร์
ครับผม
เออ อืม เยอะไปน้องเยอะไป
อ๋อ
เยอะไปเย็นหัวล้าน อืม เออดีใช้ได้ เฮ้ยอย่าให้มันกระแทกมากเลยเฮ้ยให้หลบทางหน่อยดิเว้ย ขับรถนิ่งๆโอเค
ก็ทางมันไม่ดีนะครับเขา
ก็หลบดิหลบดิ
กำลังสร้างถนนอยู่
มีเพลงฟังไหมวิทยุไม่เห็นมีเพลงอะไรฟัง
อ๋อ ไม่มีครับเทปเสียไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองให้ฟังเองก็ได้นะครับ
เออ
พี่จะฟังเพลงอะไรครับ
เรื่องของมึง
ก็ผมคนร้องอะพี่
กูฟังได้ทุกเพลงแหละ
ก็ผมก็ลองได้ทุกเพลงแล้วแต่พี่จะฟังเพลงอะไรครับ
เอาแล้วมึงจะร้องเพลงอะไรอ่ะ
แล้วมึงจะฟังเพลงอะไรอ่ะ
กูฟังได้ทุกเพลง
กูก็ร้องได้ทุกเพลง
เอองั้นมึงฟัง
อ่ะอย่างงั้นมึงร้อง
ก็เฮ้ย
วันงานเทศกาล
พอแล้วพอแล้วน้อง ขับรถมากี่ปีแล้ว
5 ปีครับ
เบารถหน่อยเบารถเออเบาชะลอไม่ต้องไว
ครับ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  ครับ
กี่ปีนะ
5 ปีครับผม
หาเงินคล่องไหมล่ะ
เฮ้ยมันไม่ค่อยได้หรอกช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ด้วย
เหรอ อืม
นักท่องเที่ยวไม่มีเลยอ่ะเมื่อเช้าเจอฝรั่งคนหนึ่งอ่ะแม่งไม่ยอมจ่ายตังค์ด้วย
อืม อืม แล้วมีไม่เท่าไหร่อะเดีย
เออมีไม่เท่าไรหรอก
อืม
นี่มีอยู่100 กว่าบาทนะ
ก็ยังดีกับพี่นะ นะ พี่ไม่มีสักบาทเลยน้องแบ่งให้พี่ได้ป่ะ
เดี๋ยวผมจอดรถก่อน
เฮ้ยจอดไม่ได้ไม่ต้องจอดแบ่งให้พี่ได้ป่ะไม่กูเชือดคอนะ
ได้
มีเท่าไหร่ฟักมา จอดรถควักมา ควักมาเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
เท่าไหร่
100 กว่าบาทครับ
โอเค
มิเตอร์เลียนครับ
จอดจอดจอด
ไอ้สัส เฮ้ยฝรั่งนี่วะได้ตังค์แน่ๆ Hey you come here come หำ